มีสองหน่วยเลยค่ะ เบิ่งมันมาหากินเปียกหน่อไม้ที่เพิ่นปลูกไว้ค่ะ เปียกหน่อไม้ซาง สี่ มีอีกบ่นะ น่าจะสี่หน่วยนี่แหละค่ะ โอ้ อยู่นี่สองหน่วยพอ นึกว่ามีหน่วยเดียว สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะ มื้อนี้แพรวว่าแพรวสิพามาหาบักหอยเนาะค่ะ จากเมื่อวานนี้แพรวเอาหน่อไม้ให้เบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาเอาบักหอยให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดแพรวก็บ่รู้เนาะค่ะ ก็สิมาเอาบักหอยให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกรินเนาะค่ะ บักหอยมันก็สิออกดีเนาะ ก็เลยว่ามาหาเก็บบักหอยให้เบิ่ง แต่ว่าแพรวก็ได้มาหลายหน่วยแล้วเด้ค่ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ มื้อหั้นเนี่ยฝนมันตกแฮง บัดทีนี้มันค่อยลงแล้ว ก็เลยว่าถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ เอาไปลุ้นไปตามกันเลยค่ะ ไปค่ะ มาเบิ่งบักหอยหน่วยแรกในคลิปเลยค่ะ เป็นบักหอยหอมเนาะค่ะ เนี่ย บักหอยหอม บักหอยหอมนี่มันมักนับตอนฝนตกดีๆ นี่ เฮาเก็บยามเว็นนี่มันออกดีๆ เด้อค่ะนี่ มันเป็นฤดูของบักหอยหอมเนาะค่ะ ถ้าฝนตกรินจั่งซี้ เนี่ย งามๆ เลยค่ะ เนี่ย หว่างหั้นแพรวได้มาหลายหน่วยแล้วค่ะ แต่ว่าฝนตกแฮงเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำค่ะ เอา หน่วยนี้ก็อยู่บ่ไกลหมู่ปานใดเนาะค่ะ เนี่ย หน่วยงามๆ เลยค่ะ นี่อีกหน่วยหนึ่งค่ะ บักหอยชนิดนี้มันออกห่างกันเด้ค่ะ มันบ่จับกันเป็นกลุ่มปานใดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นกลุ่มก็สิอยู่มีอยู่ราวๆ จัก เอ้า สูงสุดก็สี่ห้าหน่วยได้เนาะค่ะ นี่ล่ะ ถ้าบ่อยู่เป็นกลุ่มก็อยู่หน่วยเดียวนี่แหละค่ะ หน่วยนี้หน่วยน้อยอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเอาได้อยู่ เบิ่งหน่วยนี้หน่วยน้อยๆ อยู่ค่ะ แต่ว่าแพรวสิบ่เอาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ไปหาเอาหน่วยใหม่ เอาแต่หน่วยใหญ่ๆ หน่วยนั้นก็ปล่อยให้มันใหญ่ก่อนเนาะค่ะ ว้าว อยู่นี่พ้อสามหน่วยค่ะ พี่น้องบางคนเพิ่นบอกว่า บักหอยชนิดนี้ออกหากินยามมื้อคืนเด้อค่ะ อันนี้ก็แพรวก็บ่รู้เนาะ ว่ามันหากินยามมื้อคืนอีหลีบ่หรือจั่งใดเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับสาวแพรว แพรวก็มาหาแต่ยามเว็นนี่แหละค่ะ นี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลยค่ะ โอ้ หม่องนี้ก็ถือว่าไคแน่อยู่ค่ะ ถี่กันอยู่ แต่ว่าสันบ่อยู่ใกล้กันพอปานใดเนาะค่ะ เนี่ย อยู่ห่างกันอยู่เด้ เบิ่งเพิ่นกินขี้ตมเด้ค่ะนี่ ที่นี่มีสามหน่วยค่ะ เท่าที่เหลียวเห็นเด้ นี่อีกหน่วยหนึ่ง เอาออกไปแล้ว ว้า มันแต่ก้อนขี้หินนะรถค่ะ เบิ่งยากคัก หน่วยนี้เขียวปื้อๆ เลยค่ะ นี่ เห็นหน่วยนี้บ่ค่ะ เพิ่นกำลังออกจากไงเด้ค่ะนี่ นี่ เพิ่นอยู่ในไงอยู่ นี่ ว้า บ่แม่นบักหอยเน่า <laughs> นึกว่านี่ โอ้ มันมีแนวเข้าไปกินด้วยนะคะ แพรวก็นึกว่ามันอยู่ในไง โอ้ กินยังบ่ทันได้เบิดซ้ำ ตายซ้ำนะคะ หอยหน่วยนี่ <laughs> หน่วยนี่สิยังบ่ค่ะ มาลุ้นกัน อ้าว ยังอยู่ค่ะ นี่สองหน่วยเลยค่ะ เบิ่งมันมาหากินเปียกหน่อไม้ที่เพิ่นปลูกไว้ค่ะ เปียกหน่อไม้ซาง สองหน่วยบักใหญ่เลยค่ะ งามเนาะค่ะ บักหอยอันเนี้ย โอ้ย อยู่นี่ต้องสี่หน่วยเลยค่ะ เบิ่ง หนึ่งแล้ว เนี่ย สอง เบิ่ง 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 มันกำลังกินอย่างแซ่บเลยค่ะ สาม สี่ มีอีกบ่นะ น่าจะสี่หน่วยนี่แหละค่ะ เบิ่งลูกมัน หลายอยู่เด้อค่ะ อันนี้มึงนี่แม่มัน ได้ยินเสียงคนตกลงมาเลยค่ะ อู้ อยู่นี่สองหน่วยพอ นึกว่ามีหน่วยเดียว นี่สามหน่วย บ่เห็นนะคะ มันขึ้นกินนั่นใบไม้แค่อีกหน่วยหนึ่ง เดี๋ยว ตกลงมาแล้ว กำลังไต่ไปหาอยากหากิน ได้สี่หน่วยค่ะ มีแต่หน่วยบักใหญ่ เบิ่งแหน่ เบิ่งแพรวบ่เห็นหน่วยนี่ค่ะ เนี่ยเบิ่งฮอยเกิบแพรวไป <laughs> เหยียบเพิ่นลงกับอันนี้ แต่คะแนนเป็นบักหอยมันเปลือกหนาเนาะค่ะ มันบ่ตาย อยู่นี่ก็สามหน่วย หน่วยนี้แม่นมันเข้าไงหรือว่าแม่นมันตายแล้วเนาะค่ะ เบิ่งก่อนนะ โอ้ ตายแล้วค่ะ อยู่นี่อีกสองหน่วยค่ะ อีกสองหน่วย สองหน่วย เอาจ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วเนาะค่ะ แพรวก็สิมาสรุปผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเลยนะคะ ผลงานบักหอยหอมเฮามื้อนี้ก็ถือว่าได้หลายอยู่เนาะค่ะ แพรวก็เทิงหาบักหอยเทิงเอาหน่อไม้เนาะค่ะ ถ้าตั้งใจหาแต่บักหอยอีหลีก็คิดว่าสิได้หลายกว่านี้อยู่เนาะค่ะ อันนี้เทิงเอาหน่อไม้เทิงหาบักหอยเนาะ กะต่านี่บ่ได้ว่าสิเอามาใส่บักหอยเด้อค่ะ <laughs> สิเอามาใส่เห็ดปวกเนาะ แต่ว่าก็บ่หมานบ่ได้จักดอกเลยค่ะ ได้ตั้งแต่เป็นบักหอย เห็นบักหอยก็เลยเก็บเอาบักหอยซ้ำค่ะ เบิ่งแหน่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ งามๆ เลยค่ะ มื้อนี้ สาวแพรวออนซอนหลายค่ะ หม่องละสี่ หม่องละสาม หม่องละสี่ หม่องก็หม่องละห้าก็มีเนาะค่ะ แต่ว่าก็นี่แหละ เท่าที่เห็นนี่ค่ะ เบิ่ง ต้นอ่อนซ้อนคัก เป็นตาอ่อนซ้อนแน่เนาะ เอา สำหรับคลิปนี้แพรวก็สิพอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ